ครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
เนี่ยมันเอียงนี้ก็มันเอียงปะ
เอียงนิดหน่อย
ไม่ได้ ต้องไปปรับให้มันได้องศา
นี่ครับ ใส่ท่อ แล้ว
ให้มันได้องศาเซลเซียส
เฮ้ยยัดเข้าไปอีกเลย อ๋อก็ต้อง
ติดแล้ว มันคือบ่ได้วะ
พร้อมจะสตาร์ทเครื่องหรือยัง
ต้องมีหยังมาห้องอยู่บ่น
เนี่ย
มันหลุดนี่ ได้ส่ำนี้ก็ส่ำนี้ละ
โอ้สตาร์ทไปซื้อๆดอกไม่ยังดอก ไปเฮ็ดอยู่
เดี๋ยวไปทำบ้านช่างเตี้ย ถ้าจะไม่ให้แน่น ต่อสายเรียบร้อยยัง
จะประสบความสำเร็จหรือไม่
เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ จวดกันแล้ว
เอาสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ย
ปวดหัว
นิ่มล้อยางครับ
ปวดหัวกับมือนี้เลย
<laughs>
เส้น
ฮะ
เอาตัวนี้ลง อันนี้ของใหม่ดิแซมอันนี้ไปเก็บไว้
ไปกิบไปก่อน
ท่าใด
ใจ อ้าวเย่ทางไหนวะแซมทุกคน
เนี่ยเขาหู้นั่นดิเห็นบ่เห็นบ่
เนี่ยเขาหู้เนี่ย
หูไหนหูนี่นะ
แต่ลันเตแต่ลันเต
เออนั่นแหละ
อ๋อแล้วมันดึงยังไงอ๋อ ดึงลงไปข้างล่างคุณบ่
นั่นแหละซ้าย
เกาะหน้าเลย
นี่เราใส่ท่อแล้ว ใส่ท่อใส่ท่อแต่เอา
เฮ้ยไปทอดหมดเลย
ลวดมัดก่อนครับ <laughs> เอาลวดมัดก่อนต้องทำแป้นใหม่
ช่างเบิ่มลองดึงดิ
นี่
เอาคุลงคุลง ลงเลย เอาน้ำลงเลย
ใช้มิมเช็คดูก่อนครับ เช็คไฮดรอลิก นี่มีถุงด้วย <laughs>
2 วันเต็มๆ ไม่ต้องเสียดายหรอกมีมาเอาไปเลย เอาออกไปเลยไม่ต้องเสียดาย
แต่ตุงบอกว่าไม่ต้องเสียดายนะ
เอาไอ้ ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปทิ้งข้างนอกก็ได้ มันไม่เยอะหรอกเอาหาอะไรใส่ก็ได้เจ้
นี่ครับแล้วก็ยัดลงไปคืน
ใส่ถูกลุมด้วย
ไฟเสียแล้วก็ไอดี
แล้วใส่แบตแล้วครับพี่น้อง เราใส่แบตแล้วจะรอฟังเสียงแล้วจะเป็นยังไง
ด้านบนนะครับ ว่ามันคือไหม หลบไปดีเด้อ เอ้าใครมาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีรอบที่5ครับ โอ้ บุญรอดดำทีมครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไหนบ่
พัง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 
เอาคือไปอยู่ไหม
อยู่แล้วมัน อันนั้นเบิดแล้ว
แซมไปเอาไอ้ของใหม่มาอยู่
สตาร์ทเลยบ่
วิ่งเลย
เดี๋ยวเรามาจวดครับ
เดี๋ยวจะว่ากัน
มาอยู่ในห้องเก๋งดีกว่า เอาเด้อเอาเด้อ ยัง
มันสตาร์ท
ตัวใดล่ะ ตัวฟังผีบ่ฟังเพิ่น
มัน spark
เออฟังแม่นบ่
อ๋อนี่
โอเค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 
เหลือสายดินบอก
ถอดแบตบ่ล่ะ
จะเป็นยังไงนะ เราต้องมา
ใส่ดินใส่ได้บ่
ลุ้น ยังไม่ได้ใส่สายดิน
อ้าวเฮีย
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ เอาไปใส่เอาไปใส่
พร้อมแล้วใช่ไหม อันนี้นะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว เตรียมตัว
หนึ่งสอง โอ้ โห สุดยอดเลยเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อย
ขาติด ช่างเบิ้มทำได้ครับ
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
ด้วย วันนี้แน่
แจ๋วไหม
แก น้ำแนววนบ่
แล้วมาที่ฝาน้ำ
น้ำวนครับ
น้ำวนน้ำวน
ยังไง น้ำวนน้ำวน
ตาตุงดีใจใหญ่เลยครับ
โอ้
น้ำวน
เลยครับเสียงตะโกไหม
ว่าที่เสียเวลา
เลย
ช่างเบิ้มเรา
จวดเลยครับ
ทำได้นะครับทำได้สอบผ่านครับ
เออ
ยกน้ำให้พี่นิ่มเลย
ฮะ
น้ำ
ดีใจครับ
เลย เดี๋ยว
ได้ฟังเสียง
เราเติมน้ำนี่นะครับพี่ว่า
เติมน้ำก่อน
โอ้เสียงนิ่มนะ
โอ้ ควันดำเลยครับไม่มีควันเลยครับ
ควันไม่มีด้วย แล้วไม่บอกมีควัน
ไหนครับ
ควันไม่มีเลย
ไม่มีแล้วเนาะ
แพ้
นี่ครับวิธียูทูบเบอร์ก็จะทำงานแค่มือเดียวนะ อีกมือหนึ่งถือกล้องครับ
มีควันมันจะแสนสองเหรอเนี่ย
เอ้ยกันได้ว่าวะ
ยิ้มได้ครับยิ้มได้
เสียเวลา
นี่คอยเสียมันยังไม่ได้ขัน
หายเหนื่อยเลย
เออเนี่ยฟังเสียงเอานะ เป็นยังไง
เป็นอะไรเนี่ย
ได้แล้ว
โอ้ยนั่งไกลกันเนาะวันนี้
ไป
ตายเลย
ได้กันเองเลยเซ็งแล้ว
ไปแล้ว
เนี่ย เครื่องเงียบมากเลย
เดี๋ยวมาเอาปฏิเอาพวกนั้นออกได้แล้วไปพัน
เอาอย่างนะ
ไอ้พวกเศษพลาสติกอะ
นี่ไงออกจากนี่เลย แล้วมันก็พุ่งออกมาสินะ
ไอ้เสียมันยังไม่ได้ขัน
แมน ออกมาจากท่อไอเสีย
ใช่ไหม
นี่
อันนี้หรอ
ได้
มันเครื่องมันมาไหมล่ะ มันเครื่องมาบ่ล่ะ
ข้างใต้ข้างใต้
ฮะ
ข้างใต้
เปิดเบิ้งไอ้สายหัว วิธีดูน้ำมันเครื่องมันปั๊มปั๊มอ่ะ คือว่า
เออมาอยู่
มาดูครับอยู่ดีควันมันขึ้นมาครับมันมาจากตรงไหน แต่ผมสังเกตแล้วมันมาจาก
โอ้ยนั่นแหละ
เอาในตู้นั่นแหละ
ดูท่อ
ไหน ตู้ไหน ท่อเนี่ย
ยังไม่ได้ขันไม่ได้ขันท่อเดียว
อ๋อยังไม่ได้ขันท่อไอเสียครับตกใจหมดนึกว่าควันมาจากไหน มันก็ออก
โอเคแล้ว ควันมาอีกแล้ว
ถ้าเพิ่มมา
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับช่างเบิ้ม มันจะเป็นควันไหลๆ
ไหนอ่ะ
ใช่
ให้ช่างเช็คก่อน
มาจากทางใต้เลย นั่นแหละ แถวๆ นั่นแหละ นั่นแหละ
บอกว่าไม่เป็นนะ เอาปิดตรงนั้น เอาผ้าปิดตรงนั้นไปนู่น
เช็คความเรียบร้อยก่อนครับ มันมีรูควันออก
ใช่ไหม
ย้อนกลับไป
ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ก็จะไปร้านช่างเตี้ยไปทำอันนั้นก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ